สวัสดีครับพี่น้องป้องปายปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา ลูกหลานเหลนโหลน ญาติสนิทมิตรสหาย คนเคยร่วมงานและคนเคยร่วมรักสมัครใคร่เบิดซุผู้ซุคนครับ ผมแบงค์แอบแฝงบันเทิงศิลป์ มื้อนี้ก็เป็นมื้อกักตัวมื้อที่ 7นะครับ ที่ผมกักตัวมาอยู่ที่โรงแรมพัทยาครับผม สำหรับช่วงเช้านี้ก็ สิมาวัดอุณหภูมิร่างกายกันก่อนครับอันแรก ว่าจะได้เท่าใดจักองศาต้องส่งรายงานทุกมื้อทุกเช้าครับผม เดี๋ยวมาวัดกันเลยครับ
2,000 years later.
สำหรับอุณหภูมิของผมมื้อนี้นะครับ 36.0 ครับผม ครับ 36.0 ถือว่า ยังดีครับถือว่า ปกติครับแบบนี้ อุณหภูมิปกติ แต่อาการปกติบ่รู้ครับต้องไปตรวจกันอีกเที่ยหลังจาก ที่กักตัวเสร็จครับผม สำหรับเช้านี้ ก็ได้มาส่งนะครับ ข้าวมื้อนี้เป็นข้าวต้มครับผม ต้ม ข้าวต้มหรือโจ๊ก เดี๋ยวเบิ่งก่อน เป็นข้าวต้มครับ ข้าวต้มหมู หอมครับ เช้านี้ก็คงสิบ่มีหยังครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยอดน้ำข้าวต้มก่อนนะครับเจอกันอีกเที่ยตอนเที่ยงครับผม
2,000 years later.
ครับนี่ก็เป็นตอนเที่ยงแล้วนะครับ สำหรับช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นหลับครับผม หลับจนฮอดเที่ยงเลย ตอนนี้ ข้าวเที่ยงก็ได้มาแล้วครับ เป็น ข้าวหมูแดงครับ แต่รู้สึกว่า หมูแดงนี่น่าจะให้ผมมาบ่ครบหรือเปล่าครับ รู้สึกว่ามีประมาณ7ชิ้นได้ครับน่าจะให้มาบ่ครบครับ บ่รู้คือกัน แล้วก็มีน้ำซุป นี่แหละเป็นน้ำจิ้มหมูแดงครับ ขนมปัง ขนมเค้ก ครับเที่ยงนี้ก็บ่มีหยังครับว่าสิไปนอนเบิ่งหนังต่อกำลังเบิ่งหนังม่วนม่วนครับ แต่แวะมากินข้าวก่อน เดี๋ยวมันสิเย็นสิบ่แซ่บเนาะครับผม พ้อกันอีกเที่ยตอนแลงครับ ตอนนี้ขออนุญาตไปหากินข้าวก่อนครับผม
2,000 years later.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็5 โมงแลงแล้วครับ ข้าวแลงก็ได้มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เป็นอิหยังมาเบิ่งกันครับ แรกเลยที่ชัดเจนก็คือ ทอดไข่ครับผม กับต้มอิหยังสักอย่างครับ ยังบ่ทันได้เปิดครับ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง ต้มผัก ต้มส้ม เนื้อผักกับ ต้มส้ม ครับนี่วันที่16 เมษายนครับ มื้อเลขออกครับผม หลายคนอาจสิถูก หลายคนก็อาจสิบ่ถูกคือจั่งผมนะครับ บอกแล้วก็ศูนย์ครับเรื่องเลขนี่ เลขมันกำลังสิออก97อยู่แล้วครับ แต่คนหมุนน่ะผมอยากรู้ว่าเขาหมุนเป็นบ่ครับ ฟ้าวยกคักยึกยึกยักยักยก โอ้ย เลข8ออกมาจั่งใดพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดสิออก97ก็บ่ให้มันออก งึดหลาย เฮ็ดงานเดือนละสองเที่ยเนี่ย เอาคนที่เขาเป็นก้าวกว่านี้ก็ได้ล่ะครับมาหมุน เอาคนหมุนบ่เป็นมาหมุนก็เป็นจั่งซี้เบิดปี ไผสิถูก งึดหลาย ก็บ่มีหยังหลายครับ กักตัวมื้อที่ 7ใกล้ได้กลับบ้านแล้วครับ อีก3มื้อเท่านั้น16 17 18 19นี่ก็ออกจากโรงแรมแล้วครับผม ก็ สำหรับแลงนี้ก็บ่มีหยังครับ กินข้าวนอนเล่นเกมครับ แต่มื้อนี้คือสินอนดึกแหน่ครับ เพราะว่า ตอนเช้านี่หลับยาวจนฮอดเที่ยงเลย หลับดีคักบรรยากาศฝนก็ตกครับมื้อนี้ ตากผ้าไว้ข้างนอกเปียกเบิด งึดหลาย มีแต่แนวสิเป็น แต่ว่าเป็นหยังครับชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอครับ พ้อกันอีกเที่ยมื้ออื่นครับกักตัววันที่8แล้วกัน สำหรับมื้อกักตัววันที่7นี่ก็บ่มีหยังมากมายครับคงมีหยังแค่นี้ครับ จั่งใดก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใบมะกรูด ให้ช่องแบงค์แอบแฝงบันเทิงศิลป์นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาถ่ายกักตัววันที่8อีกครับ ฝากติดตามนำนะครับผม สวัสดีครับ